กินแล้วมาเล่าคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปกินข้าวมันไก่โกอ่างประตูน้ำกัน
ใครที่ติดตามช่องผมมาก็จะรู้ว่าผมชอบไปรีวิวข้าวมันไก่มาก
เรียกว่าเปิดช่องมาเพราะอยากจะกินข้าวมันไก่นั่นแหละดูสิเห็นไหมสองคลิปเนี้ยก็รีวิวข้าวมันไก่เลยไอคลิปแรกเนี่ยที่ไปกินข้าวมันไก่โกอ่างก็อยากไปจริงๆนะไปถึงแล้วคิวคนมันเยอะแบบเนี้ยเลยไม่ได้กินเลยหนีไปกินร้านกวงเฮงแล้วคนก็บอกไม่ใช่ต้องไปกินให้ได้ ผมก็ไปกินอีกรอบนึงไปอีกทีนึงก็อดกินอีกทีนึงเพราะอะไรดูนี่สิเพราะว่ามาถึงปุ๊บเขาบอกปิดให้กลับมาบ่าย 3อะไรครับเนี่ยแต่ไม่ว่าจะยังไงจะบอกว่าวันนี้ผมจะได้กินข้าวมันไก่โกอ่างแล้วมีพี่บอกมาว่าที่แพลทินัมมีข้าวมันไก่โกอ่างอยู่มากินได้เลยขึ้นมาที่ชั้น 6 นะเป็น food court นะโอ้ food court เขาเนี่ยกว้างใหญ่จริง ๆ เลยนะเดินกันเข้ามาเลยฮะเดินเข้ามาโอ้โหนักท่องเที่ยวนี่เต็มเลยนะฮะดูบรรยากาศดิโอ้โหมีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะเนี่ยนั่งกินกันแน่นเลยนะโอ้ food court เขากว้างจริงนะป่ะเราไปเดินตามหาข้าวมันไก่โกอ่างกันเฮ้ยใช่ร้านนี้ป่ะเนี่ยโอ้โหคนเยอะมากเลยนะเนี่ยต้องเป็นร้านฮิตแน่นอนอ่านป้ายดูสิร้านอะไรอ้าวบะหมี่ขาหมูบางหลังหมูกรอบแบบนี้อยากจะเปลี่ยนใจมากินร้านนี้แทนเลยโอ้โหดูอาเจก็สับสับปัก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 จริงๆเฮ้ยมันน่ากินนะมีข้าวขาหมูด้วยโอ้โหถ้าไม่ติดว่าเปิดคลิปว่าเป็นข้าวมันไก่โกอ่างผมกินร้านนี้ไปแล้วไปเราไปตามหาข้าวมันไก่โกอ่างกันเดินตรงมาเลยแล้วจ้าร้านนี้ข้าวมันไก่โกอ่างนะเห็นไหมโกอ่างจริง
ถึง
ๆนะเนี่ย มีคิวหลายคิวอยู่เหมือนกันนะเขาทำก็น่ากินดีนะไอ้ราคาไม่แพงเลยแพลทินัมถ้าจะซื้อกินเขาต้องแลกเป็นการ์ดก่อนเราไปแลกกันเลย บอกเจ๊ว่าผมจะกินข้าวมันไก่ครับเจ๊บอกตามสบายเลยเจ๊ต้องรู้ด้วยเหรอเนี่ยเอาเป็นว่าเราได้การ์ดมาแล้วฮะเอาไปข้าวมันไก่โกอ่างกันสั่งไปเลยข้าวมันไก่ 60 บาทเฮียเขาก็ทำให้ทันทีเลยนะ สั่งปุ๊บได้ปั๊บแน่นอนคือที่เด็ดของข้าวมันไก่ประตูน้ำเท่าที่กินมาหลายๆร้านเนี่ยนะที่เด็ดมันก็อยู่ที่น้ำซุปแล้วก็ตัวเนื้อไก่เนื้อไก่มันจะมีความจุยซี่จุยซี่นิดนึงแล้วก็น้ำจิ้มมันเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของประตูน้ำเลย ไปหาที่นั่งแล้วเอาละนั่งกินตรงนี้แหละหันไปดูดิร้านโอ้โหโกอ่างคนยังเยอะอยู่เหมือนเดิมเลยนะพี่ไม่สนแล้วพี่จะกินข้าวมันไก่โกอ่างอยู่ตรงหน้านี้แล้วเริ่มจากน้ำจิ้มเลยฮะ น้ำจิ้มเนี่ยเอามาโปะๆแบบนิดนึงนะแล้วก็ไปเอาอีกนิดนึงดีกว่าอีกนิดนึงมันจะได้มีรสเผ็ดๆหน่อยนะ แล้วก็น้ำจิ้มซีอิ๊วหวานเนี่ยครับผมโอ้โหเนี่ยราดเข้าไปเงี้ยมาคำแบบนี้เลยนะมีข้าวนิดหน่อยกินเข้าไปรสชาติดีจริงๆอธิบายไม่ค่อยถูกนะแต่ข้าวมันไก่ประตูน้ำเนี่ยมันจะมีความนิ่มๆแล้วก็ซุปมันจะอร่อยมากนะน้ำจิ้มมันก็อร่อยอะเรียกว่ามันเข้ากันหมดเลยมาเดี๋ยวเราไปกินเป็นเลือดมันดีกว่า เลือดก็อร่อยนะโอ้โหอร่อยจริงๆมาน้ำซุปมั่งดีกว่าฮะน้ำซุปเนี่ยคนๆให้ดูนิดนึงนะมันจะมีความใสๆนะแต่กินเข้าไปเนี่ยมันจะมีความเผ็ดนิดนึงอ่ะเป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงๆไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะมาลองกันเองแล้วกันนะฮะมากินอีกหนึ่งคำอร่อยเสมอต้นเสมอปลายจริงๆมันกินแป๊บเดียวก็หมดจริงอ่ะจริงๆเขาให้มาเยอะนะไม่น้อยนะราคา 60 บาทเนี่ยใช้ได้เลยนะฮะแต่คิวก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะข้าวมันไก่โกอ่างราคานี้รสชาติไม่ผิดหวังจริงนะแล้วก็มันต่อคิวนานเหมือนข้าวมันไก่ประตูน้ำร้านข้างล่างนะใครอยากมาตามรอยเนี่ยให้ save คลิปนี้เก็บไว้จริงๆนะจะได้มาแล้วก็ไม่หลงนะข้าวมันไก่ประตูน้ำเนี่ยจริงๆมันต้องมากินสักครั้งในชีวิตจริงๆเราจะได้รู้ว่าข้าวมันไก่อร่อยมันเป็นยังไงนะกินแล้วมาเล่าคลิปนี้ผมก็ทำสำเร็จแล้วฮะได้กินข้าวมันไก่โกอ่างประตูน้ำแม้ว่าจะไม่ใช่ร้าน original ข้างล่างแต่ก็คิดว่ารสชาติก็คงจะเหมือนกันนั่นแหละกินแล้วมาเล่า ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะหน้าเราจะไปกินอะไรกันต่อก็ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ
คลิป
ตอนนี้ในช่องก็มีคลิปมากกว่า 10 คลิปแล้วนะที่พาไปกินกันหลายที่เลยไปติดตามดูกันได้นะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ
ก็ วัน
สวัสดีจ้า